สวัสดีครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สิเว้าผญาให้ฟังเนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยแฮงเด้ ข้าวบ่เหลือค้างอยู่เล้า ถงกระเป๋าบ่มีเงิน เต็มที่หนักแท้หนอชาวนา ได้นั่งแลงนอนลางเนื้อ เงินสิหาเอามาซื้อข้าว ของเคยกินกะยากยิ่ง ตาหลือโตนเฮาผู้น้อย หาแนวป้อนแม่นกะปู ความหมายก็คือ ชาวนาบ่มีข้าว ขาดเงิน บ่มีเงินก็ขาดข้าว เป็นตาเหลือโตนแท้หนอชาวนา ของบ่มีกะบ่ได้กินได้อยู่พี่น้องเอ้ย